เสียงนะฮะวัดคลื่นความดังความดังที่เขาเรียกกันว่ามีหน่วยเป็นเดซิเบลนะ ในห้องนี้ มันจะมีประมาณสักไม่ถึงสี่สิบเดซิเบล ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า เดซิเบล มันพอเวลาลุงเคาะเสียงเป้งเนี่ย มันจะขึ้นไปประมาณสักหนึ่งร้อยสิบเดซิเบล แล้วมันจะลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยลงมาเรื่อยจนกระทั่งมันมาพา มาพาสามสิบเดซิเบลเนี่ยมาถึงยี่สิบ สิบห้า สิบ ห้า แล้วไปเป็นศูนย์แปลว่าสุดเสียงนะนะคือเป็นศูนย์ ไอตัวศูนย์เดซิเบลตรงนี้แหละ มันจะมาฟื้นของท่านเองทีเดียว มันทำให้ขนลุกขนพองอะไรต่างๆพวกนี้มันจะเข้ามาตรงนั้น เสียงลุงจะเป็นเช่นนี้ วันที่เคาะเป้งเนี่ย มันจะลดเสียงภายในที่บอกว่ามีสามสิบ สี่สิบเดซิเบลเนี่ยมันจะลงมาเหลือสิบเหลือห้าเหลือเชื่อมากครับขอให้มีความเนียนมีทักษะของการฟังให้มากๆให้ลึกซึ้งเนี่ยฮะในการที่รับพลังงานตรงนี้โดยวิธีอย่างนี้มันได้เท่านี้ครับท่าน โอเคนะขอให้ ดูดซึม สุดท้ายมันจะกลายเป็นอะไร energy มันเข้าไปสู่คำว่า super being มันคือให้คุณภาพของชีวิตที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี กินง่ายนอนง่าย นะ รู้เรื่องในการสื่อสารได้เร็ว แล้วก็มีการสรุปและตัดสินใจได้ง่ายง่ายและโอกาสผิดยากด้วยครับผมสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าปัญญานั่นเองที่สุดของที่สุดก็คือปัญญาที่เขาว่ากัน แต่เราเข้าใจตรงนี้เฮ้ยมันทำให้ง่ายแค่นี้ใช่คนง่ายมันง่ายจริงๆครับเพียงแต่ว่ามี connect ในเรื่องของ energy ต่อ energy ให้ได้ โอเคเพราะฉะนั้นนาทีนี้ลุงพูดก็ว่าพลังงานบริสุทธิ์กับไม่บริสุทธิ์เท่านั้น ทางฝั่งลุงมันบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงหมอ Purity ส่วนเกินเนี่ยฮะที่ลุงช่วยใครแต่ใครก็คือส่วนเกินส่วนทางฝั่งท่านมีไม่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางคนก็มีห้ามีสิบมีห้าสิบ ถ้ามี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รักษาตัวเองได้แล้วครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับรักษาตัวเองได้สบายเลยถ้าเกินมาก่อนเกินมาก่อนก็รักษาผู้อื่นเขาได้แต่นาทีนี้อยากจะให้เริ่มต้นโดยการรักษาตัวเองให้ได้ให้มันโอเคให้มันลงตัวซะก่อนเราจะรู้เองว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันมีจริงแล้วใช้ได้จริงประมาณนั้นนะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่สุดของที่สุดแล้วอยู่ตรงนี้ครับท่าน มันจะมาให้ทางด้านสุขภาวะสุขภาพสุขภาวะ โอเคไหมมันจะมองเห็นสิ่งแวดล้อมนี่ถึงแม้จะรกรุงรังก็ตามทีแต่มันก็ไม่เป็นขยะ ประมาณนั้นนะครับเขาเรียกว่าคนที่มีสุขภาวะที่ดีจะมองเห็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะราบเรียบมันง่ายมันไม่สะดุดหูสะดุดตา ไปได้สบายๆไม่ขุ่นไม่เคืองจากสิ่งแวดล้อมประมาณนั้นนะครับแล้วเรียกว่าสุขคนที่มีสุขภาวะที่ดี จะไม่ขุ่นไม่เคืองจากสิ่งที่เราได้ยินจากใครก็ได้ไม่รู้ และได้มองเห็นด้วยนี่แหละคือสิ่งที่มันประกอบกับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างดีเลิศประเสริฐแท้เหลือเกินนะครับขอให้ ใช้ความรู้สึกลึกๆดูดซึมหรือว่าดูดซับเอาให้ได้ โอเคไหม ในในหน้าในฐานะที่ เราใช้เวลาอยู่ร่วมกันตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ดูแล้วว่าเป็นผู้ที่สนใจใฝ่รู้จริงๆถ้าหากว่าลุงวิเคราะห์ตามตัวหนังสือนะฮะ มันจะออกมารูปแบบอย่างนี้ก็หวังใจว่า ก็ให้เข้าไปถึง ทุกระดับ ดี เอ็น เอ ล้ำไปถึง อาร์ เอ็น เอ ล้ำไปถึงกรดอะมิโนที่เขาว่า ล้ำไปถึงยีนที่เขาว่า แล้วก็จะได้คำว่า genius ออกมาใช้ในส่วนตัว เห็นไหม มนุษย์ที่มีคำว่า genius มันจะเหนือกว่า intelligent นะครับ อืมงั้นเข้าไปสู่ genius ปุ๊บมันจะกลายเป็นโอ้โหความเป็นปัจเจกมันจะเกิดขึ้นในตัวครับ เป็นความพึงพอใจ มันเป็นความมั่นใจ แต่ไม่ทำลายใครหรือเชื่อตรงนี้มันจะไม่ทำลายใคร มีแต่อยากจะพูดอยากจะพูดเขารู้ตามเรารู้ตามเราเนี่ยฮะมันก็เป็นการเผื่อแผ่แบ่งปันไปในลักษณะเป็นมนุษย์ที่ช่วยมนุษย์โลกได้ประมาณนั้นหรือไม่หรือไม่นะฮะแต่ฝั่งลุงลุงสรุปว่ามันใช่ ช่วยมนุษย์โลกทั้งหญิงหรือชายต่างวัยต่างขนาดโอเคฮะขอให้อยู่ในกรอบอ้างอิงที่ว่านี้ ไปด้วยกันครับนะยิ่งเป็นเพศแม่ เพศผู้ ลุงก็พยายามบอกว่ามันน่าจะมีเพศแม่หนึ่งนะในโลกใบนี้ ที่รู้จักในสิ่งเดียวกันและก็เหมือนกันและไปด้วยกันมันจะช่วยมนุษย์โลกได้ทั้งทุกเพศทุกวัย เรื่องนี้ลุงพูดมานานมากวันหนึ่งนะต้องมีเพศแม่สักหนึ่งคนไม่รู้ว่าจะเป็นชนชาติไหน แต่ลุงคิดไปว่าคงจะเป็นคนที่อยู่ในฝั่งฟากฝั่งตะวันตก นะอเมริกาเพราะมันตรงข้ามประเทศไทย ฝั่งเราสว่างเขาเขามืด ไอคนที่อยู่ในความมืด ที่รู้จักสิ่งนี้ก็คืออยู่ในความสว่างนั่นเองครับผมเหลือเชื่อมากครับตรงนี้มันจะลิงก์เข้าหากับกันและกันโลกใบนี้มีเพียงแค่สอง คนก็พอแต่ต้องคนละเพศนะ เพศเดียวกันก็ยังต้องช่วยกันในรูปแบบนั้นถ้าคนละเพศปุ๊บมันจะแผ่ได้ไวมากเกินขอให้มันจุดเริ่มต้นของ first เหมือนกับขออนุญาตนะเหมือนกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะมาผลิตลูกพันธุ์ออกไปทีนึง รูปแบบมันจะออกไปเป็นเช่นนั้นและเชื่อว่ายุคนี้เป็นยุคที่ไวเพราะว่ามีสื่อพวกนี้เข้ามาช่วยเยอะแยะเลยนะครับโอเคหวังใจว่าก็อยากจะให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นจากคำถามที่ว่านี้หวังว่าคงจะได้รับกันพอประมาณแล้วถามว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่หรือไม่ใช่ประการใดก็สื่อสารมาอีกครั้งก็แล้วกันนะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคงจะ get into thank you วิริวิที่ใช้บริการลุงกับ คณะทำงานครับ ท่านจบข่าวครับ
คำถามนี้เป็นคำถามที่เด็กๆมักจะเหมือนตลกแต่ไม่ตลก เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน เขากำลังมองลุงว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวประมาณนี้คือมนุษย์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านมนุษย์อะแต่อยู่ในหมู่มนุษย์อะ นั่นแหละครับคือลุงคืออะไรเป็นอะไรลุงมีอะไรต้นทางคือลุงคุยเรื่องพลังงาน
อืม ที่มา
ใช่ใช่
เข้าใจตรงนี้ให้ได้นะครับ ทีนี้ เลยสถานะที่สี่ไปเมื่อกี้ลุงบอกว่า สถานะที่สี่ก็คือพลังงานที่ยังไม่บริสุทธิ์ สถานะที่ห้าคือพลังงานที่บริสุทธิ์ซึ่งลุงก็พูดจังพลังงานที่บริสุทธิ์เนี่ยคือองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดที่ลุงพูดถึงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอเวลาเอา E กับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองมาพูดจาเนี่ย แค่นี้มันก็พอจะเมื่อมองแล้ว นะ เห็นเขายกย่องกันจังว่า ข้อที่สอง ถ้าหากว่าทำสสารนี้มันแตก ก็แปลว่า ทำอะไร ทำสสารให้มันแตกมันจะได้เป็นพลังงาน ก็คือพลังงานนิวเคลียร์ทุกวันนี่แหละครับ เห็นหรือยัง พลังงานนิวเคลียร์ หรือ พลังงานนิวเคลียร์ ยุคสมัยก่อนเขาเรียกว่า ระเบิดปรมาณู คำว่าปรมาณู มันมาจากคำว่าอนุธาตุ อนุธาตุคือมันเล็กที่สุดแล้วนะฮะ
พอครับ
ทำให้อนุธาตุมันแตก ก็เรียกว่าระเบิดปรมาณูซะ
ปิดเสียง
นึกออกไหมครับ หรือว่า ทำให้อะตอม
เนี่ย จะตอบให้มันเป็นอะไรก็ได้ในรูปแบบที่ถ้าพูดถึงในหมู่ของเด็กอ่ะ มันล้ำอ่ะ นั่นแหละประมาณนี้ครับจะสามหรือห้านาทีก็แล้วแต่ แอน ผมว่าฝากเรื่องนี้ไว้หน่อยว่า วิทยาศาสตร์ เขาจะพูดถึง dark energy ใช่ไหมสารมืดเนาะ ผมต้องการให้ลุงจับแยกระหว่างคำว่าวิทยาศาสตร์เขาเห็นเป็นมืด แต่ลุงอ่ะเวลามองมันเป็นใสมันเป็น God only เป็นพระธรรมเป็น emptiness เป็นค่าคงที่เนี่ยผมต้องการให้จบที่ตรงนี้โอเคนะฮะว่า คือผมก็เลยบอกว่าไม่ว่ามนุษย์จะพูดเรื่องอะไร จะเล็กใหญ่ใหม่เก่าตั้งแต่ประวัติศาสตร์จนถึงอนาคตล้ำสมัยไปนอกจะไปนอกกลุ่มดำกันที่ใด มันล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขอีตัวใสนี่แหละ อ่าทีนี้ใครล่ะได้ใครครองก็จะใช้ได้ คนคนนั้นก็จะมีความสามารถพิเศษในการ adjust ทั้งหมดที่มนุษย์ว่ามานั่นแหละ adjust มนุษย์ต่างดาว adjust ยู เอฟ โอ adjust alien adjust สารเสพพระภูมิ adjust มันทุกอย่างอ่ะ ทั้งหมดที่ว่ามา โอเคนะครับล้วนทั้งสิ้นอยู่ในตัวเราเอาเอาเรื่องเอาในกรอบนี้ประมาณนี้นะครับพร้อม and action
โอ้โห คุณโอ้โหผัวยายไม่ค่อยจะ สะอาดไม่ได้ล้างน้ำไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันนะครับคุณ ภาษาไม่เวรยุคลุงก็แย่เหมือนกัน ซี เอ็กซ์ ก็แล้วกันเนาะ <laughs> คุณลุง เป็นไรหรือครับ เป็นอะไรหรือครับ ลุงก็เป็นลุงหงอกธรรมดาเนี่ยครับลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กำปั้นกับหัวใจ <laughs> ยังไม่พอ ขออนุญาตอุปโลก เป็นศิษย์พระตถาคต ผู้อยู่หางแถว รู้แล้วจึงมาเล่าให้ฟัง มีแล้วจึงมา